ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่น จำนวนเต็มหมื่นของตัวนี้อ่ะจำนวนเต็มหมื่นก็เท่าไหร่ มองแค่นี้ ห้าหมื่นเก้าก็หกหมื่นไหมเด็กๆ เจ็ดสี่ เจ็ดสี่แล้วก็หกหมื่น นะครับ มีค่าแตกต่างจากค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อย จำนวนเต็มร้อยก็ดูแค่ ร้อย สามร้อยสี่สิบห้าก็เท่าไหร่ สามร้อย เจ็ดสี่ห้าเก้าสามร้อย เขาถามว่าต่างกันเท่าไหร่ก็มาลบกัน ก็เจ็ดร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เหลือห้าสิบเก้า แป๊บนึงนะค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่น ก็หกหมื่น เจ็ดสี่หกหมื่น แตกต่างกับค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อย ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยก็คือเจ็ดสี่ห้าเก้าสามร้อยเจ็ดสี่ห้าเก้าสามร้อย ครับ เขาถามว่าต่างกันอยู่เท่าไหร่ เอ๋แปลกๆค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่น ก็ เจ็ดล้าน สี่แสน หกหมื่น ถูกปะ กับค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อย ก็เจ็ดสี่ห้าเก้าสามร้อย ครับ ไม่รู้อะถ้าเป็นพี่ป๊อปก็ตอบว่าไม่มีคำตอบ อืมก็ตามนั้นอะ ถ้ามันมีก็ไม่รู้อะ ครับเป็นพี่ป๊อปก็ตอบว่าไม่มีคำตอบ ก็ไม่รู้ว่าเด็กๆลองคิดสิถ้ามีก็ขอโทษนะ ไม่รู้ว่าค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นก็เจ็ดสี่ แล้วก็ตรงนี้ก็ห้าห้าหมื่นเก้าก็หกหมื่นไหม ใช่ป่ะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยก็เจ็ดสี่ห้าเก้าแล้วก็สามร้อยสี่สิบห้าก็สามร้อย เพราะฉะนั้นมาลบเลขกัน ใช่ไหมตัวนี้ก็เจ็ดร้อย ตรงนี้ก็เหลือห้าเก้าก็หมด ครับ ก็ก็ไม่มีคำตอบไม่มีก็ไม่มีครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาตีความแบบไหนเนาะเออ แปลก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 อ่ะแล้วถ้าเต็มแสนล่ะ ถ้าเต็มแสน ถ้าเต็มแสนก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดแสนห้าไอ้เจ็ดล้านห้าแสน ลบด้วยเจ็ด สี่ห้าเก้า สามร้อยก็ไม่มีคำตอบอยู่ดีเพราะตรงนี้เจ็ดร้อยโอเคตามนั้นแหละครับจบไม่มีคำตอบคือไม่มีคำตอบอย่าไปซีเรียสเยอะ นะครับผ่านไป เราเองอาจจะตีความผิดก็ได้นะเด็กๆก็ก็ตามนั้นนะ